ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมารดน้ำน้องกระบองเพชรที่อยู่ชั้นบนกันครับ มา เรามารดน้ำน้องกระบองเพชรกันครับ รดให้ทั่วๆแบบนี้เลย ทุกต้นเลยนะ ต้นนี้ก็ด้วย โตขึ้นบ้างไหมเนี่ย ต้นเนี้ยน้องดูโตขึ้นนะ โตขึ้นไหม ต้นนี้นี่ใหญ่เบิ้มเลยครับ ติดตามทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ